สวัสดีครับ เราก็อยู่กับกิจกรรมในส่วนของ allRide นะครับ ในส่วนของ allRide Morning Ride นั่นเองนะฮะเราก็พาลูกค้าชาวสกูตเตอร์ที่ออกรถจาก allRide ของเราไปไม่ว่าจะเป็นนะครับ Lambretta นะครับกับเปอร์โยนะครับก็พาไปทำกิจกรรมในส่วนของพาลูกค้าขับขี่ในช่วงเช้านะครับ พาไปทานกาแฟ แล้วก็สไตล์คาเฟ่ที่มันมี ความพิเศษเฉพาะเจาะจงของมันนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปในส่วนของสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองครับ จังหวัดอะไรครับก็คือจังหวัดอยุธยาของเรานั่นเองครับ ก็เอาเป็นว่ากิจกรรม ของเราเป็นอย่างไรครับ ก็เดี๋ยวดูในวิดีโอได้เลยครับ ความสนุกมีแน่นอนครับ เราไปชมกันครับบ๊ายบาย และเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ในส่วนของคาเฟ่ที่ เรามาแวะจุดเที่ยวกันนะฮะก็คือโมโซโยเดียนะฮะก็เป็นคาเฟ่สไตล์ Japanese นี่ใช้คำนี้เลยนะฮะก็บรรยากาศข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แต่อันเนี้ยรอบๆผมบอกได้เลยว่าที่นี่เขามีทั้งชาวชุดกิมิโนนะครับ แล้วก็ ต่างๆด้วยแล้วก็เอาเป็นว่าเหมาะกับสไตล์ชาวแรมแน่นอนครับ
คือชอบด้วยแนวแบบวินเทจด้วยเนาะมันก็คือ เราชอบแนวนี้อยู่แล้วตอนแรกขับเวสป้ามาค่ะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Lambretta
อ๋อมีความชื่นชอบตรงที่ว่ามันเป็นรถที่แบบว่ามีความ โดดเด่นไม่เหมือนใครขับแล้วไม่ค่อยซ้ำใครครับผม
ชอบดีไซน์ที่แบบว่าคือมองแล้วมันเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเห็นครั้งแรกก็ รู้สึกชอบดีไซน์ดูมันมีความโค้งมนตัวถังมันเรียวสวยดีครับมองไกลๆก็คือชัดเจน
ครับผมการใช้งาน ในชีวิตประจำวันก็ถือว่าตอบโจทย์ดีครับผมมี U-Box ที่สามารถถอดออกมาใส่ของได้ครับผม แล้วก็มีที่แขวนของให้ด้วย
ก็ใช้ชีวิตประจำวันก็ใช้ทุกวันครับแล้วก็คือชอบตรงที่มันคล่องตัวแล้วก็โฉบเฉี่ยวดี ใช่ครับ
ก็ไปกลับก็เกือบ40นะคะเพราะว่าบางที ทำงานเป็นโฟร์แมนใช่ไหมคะเราก็จะต้องแวะตามไซต์ไปดูงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เยอะอยู่ค่ะต่อวัน
ก็ถ้าชอบอะครับก็รถก็ใช้งานได้ปกติครับถือว่าดีเลยอยู่ที่ไลฟ์สไตล์เราก็ลองซื้อมาใช้ดูครับแล้วก็จะได้รู้กับตัวเองว่าเป็นยังไง ครับ ครับ
ครับผมก็ถ้ารุ่น V 200ซื้อมาก็ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีครับผมเอาไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยครับผม
ก็ดีค่ะ เพราะว่า <chuckles> เอาตรงๆค่ะเลือกเพราะว่าสีแปลกตา <chuckles> สวยสะดุดตาค่ะ
ก็ มาเป็นสาวก Lambretta เถอะค่ะ